สวยแท้ว่าคุณแม่
โอ้ย ให้มันสวยแหน่เถาะ ให้มันแหลปื้อๆ อยู่หลาย
<laughs> พุ้น แม่เป็นหยังเจ้าต้องจับมือแบบนั้น เจ้ายกบ่ขึ้นบ่
จับแบบนี้โตมันบ่มีแฮง หวีผม
มือข้างนี้บ่ บ่มีแฮง
มันบ่มีแฮงหมดขะเบื้องนั่นแหละ
บ่แม่นเส้นติดสู่อันนั้นบ่
บ่ฮู้ดอก แต่มันติดหยังบ่ฮู้นำมัน
ยกขึ้นได้บ่มือนั่น
ยกได้อยู่
ยกเบิ่ง
พู้น
สวยเห็นบ่ ตัดผมดีๆ เป็นวัยรุ่นออกใหม่เลย คือสาวส่ำน้อยนี่บัด เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิบ่ได้ผัวใหม่ซะบ่
โอ้ย มันได้ในท้องจัก 10 คนมันแฮ่งยาก ผู้หนึ่งไปหาเงิน ผู้หนึ่งเฮ็ดนา ผู้หนึ่งเงิน หากินคืออีบัง คืออีถำ
<laughs> คือไผ
อีถำแน่นเป็นผัวสี่คนพู้น
ป๊าด ชื่อคือข่อยแท้
ไผสิฮู้ลูกพ่อใหญ่ขุน
ผัวสี่คนอยู่นำกันบ่
อยู่นำกันหมดซุคน บ้านสร้างม่วงเขาว่า แม่อีทิพย์จนงืด
ป๊าด ตอนนี้ยังอยู่นำกันอยู่บ่
สิอยู่นำกันตั๊ว เขายังว่าอยู่นำกัน
ป๊าด
หาเงินเขาก็บ่ยาก เฮ็ดเวียกเขาก็บ่ยาก เมียนั่งอยู่เฮือน
ผัวสี่
บ้านสร้างม่วงตั๊วเขาว่า
คือวาสนาเรามีแต่ว่า แบ่งมาทางนี้แหน่เป็นหยังจังหนึ่ง <laughs> ทางนี้หนึ่งก็ยังบ่มี
เจ้าบ่ฮู้บ่คนชื่อถำ เขาถามแม่อีทิพย์
ก็ชื่อข่อยชัดๆ นี่หว่า
เขาว่าเขาอยู่บ้านคำบาก ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาล มีผัวสี่คน ห่วย ไผสิบ่ฮู้แม่
โอ้ย แม่เจ้าคือมัดล่ะ ปล่อยให้มันแห้งก่อนจั่งมัด
กูสิไปถูเฮือนอยู่ แม่อีทิพย์ว่า ก็ฮู้แหล้ว ลูกพ่อใหญ่ขุน ลาวอยู่บ้านไปลาว